ต่อไปก็จะเป็นการเสวนานะคะในเรื่องของ Content Management สำหรับวันนี้เนี่ยเราได้รับได้รับเกียรตินะคะจากกูรูนะคะหรือว่าผู้ที่มากประสบการณ์ทีเดียวจากเรื่องของการสรรสร้างนะคะในเชิงของการสร้างคุณค่าด้วยการสร้างเนื้อหาองค์ความรู้ต่างๆมากมายเลยนะคะซึ่งท่านแรกนั้นตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานที่ปรึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ปีเตอร์กันด้วยค่ะขอเรียนเชิญที่ด้านบนเวทีเลยค่ะ และสำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะท่านมีประสบการณ์มากมายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์สัญชัยเตียวประเสริฐกุลนะคะ ค่ะซึ่งปัจจุบันนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเทเลอินโฟมีเดียจำกัดมหาชนค่ะและดิฉันขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินการเสวนาในครั้งนี้ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยนะคะก็อยากจะในวันนี้เดี๋ยวเราคงจะเปิดฟรีนะคะแล้วเราก็พูดกันไปในประเด็นต่างๆถ้าทางด้านล่างมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อคำถามอะไรก็ยินดีนะคะก็สำหรับวันนี้นี่เราเราได้มาในเชิงของหัวข้อเรื่องของการบริหาร Content Management นะคะก่อนอื่นคงต้องให้อาจารย์ทั้งสองท่านให้คำนิยามก่อนดีกว่าค่ะคือหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ Content จริงๆแล้วเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องประเด็นอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันหนักๆหรือส่วนใหญ่มันจะมุ่งไปในเชิงของการเป็น entertainment ซะมากกว่าเพราะถ้าเราจะนึกใช่ไหมคะมันก็จะว่ากันไปเรื่องของเกมเรื่องของเพลงเรื่องของหนังหรืออะไรก็ตามพวกนี้นะคะ ขอรบกวนอาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ปีเตอร์กันก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคเมื่อกี้แนะนำขาดไปนิดนึงนะฮะ ผมเป็นประธาน หลักสูตรนะครับบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะครับทางด้าน Content Management and Value Creation ด้วยนะครับซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเดียวในโลกด้วยนะครับที่เราทำเรื่องนี้แล้วก็หลักสูตรนี้ตอบโจทย์เศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยแท้เลย เมื่อกี้ถามว่าคำว่า Content แปลว่าอะไร พอแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยง่ายๆมันแปลว่าคำว่าสาระ นะสาระมันดูอาจจะเชยไปสักนิดหนึ่งนะฮะแต่สาระคือเนื้อหาของมันและความหมายของมัน แต่การพูดดีในการใช้คำว่าคาระ content หรือสาระคือการอธิบายให้สิ่งที่เรารู้จักว่ามันคืออะไรเนี่ยมีคุณค่าและความรู้สึกดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราจะบอกอะไรที่บางทีเราแปลแปลความหมายความว่าสินค้าโดยตรงเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจและถึงอรรถรส ของสิ่งที่เราพูดถึงมากพอ ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างง่ายๆที่สุดนะครับไอ้ ถ้าเราพูดถึงสินค้าตัวหนึ่งอย่างง่ายๆผมคิดว่าทุกคนควรจะรู้จักนะครับก็คือช็อกโกแลตลาวาเค้กซึ่งง่ายหรือไม่ง่ายมากมันก็คือช็อกโกแลตนะเค้กนะฮะที่มีตรงกลางเป็นไส้เป็นช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ที่อุ่นร้อนเสร็จนะครับนะฮะ อ่าแล้วก็ แล้วก็มันก็มีความกรอบความนุ่มอยู่แต่นั่นคือแค่เราบอกว่านี่คือสาระแบบหนึ่งนะฮะแต่เราทำไงให้สาระนั้นจูงใจให้คนเขาอยากจะกิน นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้สาระเพื่อขยายความในตัวสินค้าตัวนั้นน่ะให้มีมูลค่าสูงขึ้นแล้วเกิดความรู้สึกของลูกค้านะหรือผู้บริโภคในวันนี้ที่ต้องการสินค้าตัวนั้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะผมยกตัวอย่างก็บอกว่านะฮะช็อกโกแลตลาวาเค้กคือช็อกโกแลตที่คุณจะต้องนะฮะเขาจะอบร้อนเมื่อคุณสั่ง ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะฮะจะทำให้ผิวนอกกรอบผิวในนุ่มแล้วก็ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ที่อยู่ตรงกลางนั้นจะละลายพอดี เวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยจะนำมาใส่บนชามนะครับซึ่ง top ด้วยวิปครีมและเชอร์รี่เม็ดเล็กๆนะครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมวานิลาหอมกรุ่นนะครับเวลาคุณกรีดตัวช็อกโกแลตขึ้นมาเนี่ยนะฮะตัวลาวาก็จะไหลออกมาเยิ้มจะนะฮะแล้วคุณก็ตักด้วยช้อนนะซึ่งประกอบด้วยความร้อนของเค้กและตัวลาวาประกอบกับไอศกรีมวานิลานะครับ อย่างนี้ความรู้สึกของนั้น อยากจะทานมันเกิดขึ้นไหมครับ เพราะฉะนั้นนั่นนะครับคือคำว่าหมายความว่าสาระคืออะไร นะครับสาระเป็นการขยายความนะฮะที่จะทำให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกต่างๆในทางบวกนะครับของสิ่งตรงนั้นหรือจะใช้ในทางลบก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าในเรื่องของการค้าการขายทำการตลาดและการบริหารเราก็ต้องใช้ตัวนี้เป็น catalyzer ในการสร้างทัศนคติเชิงบวกและอารมณ์เชิงบวกคุณค่าเชิงบวกให้กับสินค้านั้นๆครับ
งั้นเราพอจะสื่อได้ว่ามันคือจริงๆแล้วมันคือวิธีการหนึ่งในการที่จะสื่อความให้เห็นถึงเอกลักษณ์ ของสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอสู่ตลาดถูกต้องไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับ อ่า
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์สัญชัยท่านจะมีอีกมุมมองหนึ่งครับผมจะเล่นแบบอารมณ์ก่อนท่านจะมีทฤษฎี
ค่ะ <laughs> แต่เมื่อกี้ได้แค่ได้ฟังรู้สึกอยากอยากทานแล้วนะคะ
นะฮะ
คือคือถ้า
อาจารย์และสำหรับอาจารย์คะ
ครับถ้าพูดถึง Content Management นะครับ ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์อย่างเดียว แต่ผมมองว่ามันเป็นของเรื่องของพาณิชยศิลป์นะครับ เพราะในวันนี้เนี่ย Content ที่มีอยู่ในโลกนี้จำนวนมหาศาลเนี่ยมันกำลังถูกแปรสภาพนะฮะซึ่งวันนี้ผมอยากจะบอกว่ามันกำลังถูก digitize แล้วในวันนี้เรากำลังพูดกันในเรื่องของ Digital Content Management ซึ่งการบริหาร Content ดิจิทัลเนี่ยมันประกอบด้วยของหลาย ๆ อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ วิดีโอ เพลง เกม ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีภาพนะแล้วก็สิ่งอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับ ของพวกนี้กำลังถูก digitize ทั้งสิ้น ซึ่งถ้าเราจะพูดกันในเรื่องของ Digital Content Management ในมุมของ Content อย่างเดียวเนี่ยคงไม่พอ เพราะว่ามุมมองของ Digital Content เนี่ยมันมีมุมอยู่ทั้งหมดเนี่ยเยอะมากนะฮะ มุมที่หนึ่งเนี่ยก็คือมุมทางด้านของเทคโนโลยี มุมที่สองนะฮะคือมุมในเรื่องของการเขาเรียกว่ารักษาผลประโยชน์ของผู้เป็นเจ้าของ Content ซึ่งเป็นการใช้สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Digital Right Management หรือว่าเป็นเทคโนโลยีนะฮะในการที่จะเข้ารหัสหรือป้องกัน Content ไม่ให้มีการถูกนำไปใช้อย่างผิดวิธีนะครับหรือว่าโดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อจะให้คนที่เป็นเจ้าของ Content นี่ยังได้ประโยชน์อยู่ มุมที่สามเนี่ยฮะก็คือมุมของการที่ว่าเราต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยมันจะเกิดอันหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น convergence นะฮะซึ่ง convergence มันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่อย่าง อันที่หนึ่งคือ device convergence ก็คืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันสามารถเข้าถึง Content ทุกอย่างได้พร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือภาพยนตร์หรืออะไรก็ตาม ตัวที่สองเนี่ยคือ network convergence นะนั่นก็คือว่าต่อไปเนี่ย network เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถจะเข้าถึงตัว Content ต่างๆนี้ได้หมด ตัวที่สามเนี่ยผมอยากว่าจะพูดว่ามันเป็นเรื่องของ format convergence นะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการออกอากาศ หรือไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต ดาวเทียม เคเบิล ภาคพื้นดินทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้เทคโนโลยีตัวเดียวกันนะคือการเข้ารหัสด้วยรหัสที่เราเรียกว่าเป็น เอ็ม พี อี จี โฟร์ เอ วี ซี นะครับหรือที่เรียกว่าระบบ ดี วี บี นะคือ Digital Video Broadcasting นะครับซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ตัว ก็คือ ดี วี บี ที Terrestrial ซึ่งกทชกำลังจะประมูล หกสิบ ช่องอยู่อีกไม่นานนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยมันก็จะมี ดี วี บี เอช นะครับก็คือ ออกอากาศผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ เพื่อจะลดกำลัง เพื่อให้สมาร์ทโฟนต่างๆ รับทีวีได้เนี่ยโดยใช้พละกำลังน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และทำให้แบตเตอรี่มันอยู่ได้นาน มี ดี วี บี S นะครับก็คือมาจาก Satellite นอกจากนั้นก็คือมีอีกตัวหนึ่งก็คือพวก ดี วี บี ซี นะก็คือเป็นพวกเคเบิลทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเป็นมาตรฐานเดียวกันหมด ซึ่งในอนาคตเนี่ยการบริหาร Content เนี่ยคงจะต้องมองเรื่องนี้ให้มากนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังบอกว่าจริงๆแล้วการทำ Content อย่างเดียวไม่จบ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีในเรื่องของการขยายผลนะครับ เช่นในวันนี้เนี่ยการทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี่ยคงไม่จบแค่นั้น มันอาจจะตามไปถึงพวกเขาเรียกว่าเกมนะครับซอฟต์แวร์หรืออาจจะเป็นพวกเขาเรียกว่า merchandising ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแยะ ผมมองว่าทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องของ Digital Content Management แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ ที่วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคนที่จบนิเทศศาสตร์มา หรือว่าคนที่จบ เอ็ม บี เอ มาเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ผมบอกว่าทุกคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าใจแต่คนละ นิดหนึ่งแต่เราไม่มีใครที่เห็นภาพรวมนะฮะในวันนี้เนี่ยเรากำลังมาถึงวันที่เรากำลังจะ ต้องเห็นภาพรวมและต้องรู้ในการจัดการ Digital Content แล้ว
งั้นเลยคงมีประเด็นคำถามต่อเนื่องไปนิดหนึ่งนะคะจากประเด็นนี้อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะคือถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะในวิธีการที่เราจะสื่อสารหรือว่าส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ไปให้กับผู้บริโภคเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยด้วยเรื่องของมีเดียหรือว่าวิธีการที่เราจะส่งสารไปจริงๆแล้วมันจะเป็นในเชิงของ traditional media หรือว่ามันจะปรับกลายมาเป็น digital media อย่างสมบูรณ์แบบน่าจะเข้าถึงลูกค้าได้มากกว่าค่ะอาจารย์
ก็อยากจะบอกว่างี้นะกันนะครับเขาบอกว่าภายในอีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยนิตยสารและหนังสือพิมพ์ที่เรารู้จักกันดีที่เราม้วนกลมๆแล้วเข้าห้องน้ำตอนเช้าทุกวันเนี่ยจะสูญพันธุ์จากโลกนี้ นะครับทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็น digital content หมดภายในเวลาไม่เกินสามสิบปีข้างหน้าคิดว่าน่าจะเร็วกว่านั้นนะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว content เนี่ยต้องเป็นดิจิทัลทั้งหมดนะครับซึ่งโลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะถึงวันนั้นเนี่ยนะครับ อุตสาหกรรมต่างๆที่เรารู้จักกันและมันแยกๆกันอยู่ในวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทรคมนาคมออกอากาศนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมบันเทิงเพลงซอฟต์แวร์ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็การสื่อสารไร้สาย มันจะ integrate รวมกันเป็นอุตสาหกรรมเดียวกันหมดผมไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันกำลังเราจะเรียกอุตสาหกรรมนั้นว่าอะไรแต่อุตสาหกรรมนั้นเนี่ยมันจะเป็น mega industry ซึ่งมันจะรวมทุกอุตสาหกรรมเนี่ยที่เราเมื่อกี้พูดมาทั้งหมดหกเจ็ดอุตสาหกรรมเนี่ยรวมเป็นอุตสาหกรรมเดียวแล้วก็จะ integrate เรื่อง content นะฮะและเรื่อง entertainment เรื่องทุกๆอย่างเนี่ยเข้ามาในจุดเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นวันนี้มันกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนแปลงที่ว่าถ้าเราเนี่ย เป็นบริษัทที่ทำละครแล้วเราคิดว่าเราจะทำละครอีกต่อไปอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย เราคงจะไปเหมือนกับบริษัทหนังไทยจำนวนไม่น้อยซึ่งเจ๊งไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเพราะเราเปลี่ยนแปลงไม่ทันกับเทคโนโลยีไม่ไม่ทันกับสิ่งต่างๆที่มันกำลังและสิ่งแวดล้อมนะครับการแข่งขันที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
แล้วในมุมมองของอาจารย์ปีเตอร์กันล่ะคะ
เอ่อมันมี media สองประเภทนะครับที่อาจารย์ชัยได้พูดถึงนะฮะคือ media ประเภทที่เราใช้รับในสื่อต่างๆ ที่เราใช้โดยผ่านเครื่องมือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือแล้วก็ถือเป็นเครื่องมือนะครับฟังวิทยุก็ถือเป็นเครื่องมือ แต่สิ่งที่จะเป็นอีกลักษณะคือ media ที่ผ่านนะฮะการสัมผัสและการ interact โดยตรง โดยภาพของความเป็นอนาล็อกนะครับผมยกตัวอย่างเช่น อย่างที่เราเห็นวันนี้ แม่เบี้ยแต่ก่อนเนี้เป็นหนัง วันนี้แม่เบี้ยก็เป็นละคร นะครับการเป็นละครเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพนะการปรับปรุงตัว content มันก็จะต้องออกมาในอีกรูปแบบหนึ่ง สัมผัสและรสชาติมันก็แตกต่างกัน ผมขอพูดถึงคนหนึ่งนะซึ่งน่าน่าน่าสรรเสริญมากนะครับ คือคุณบอยถกลเกียรตินะครับ ตอนนั้นคุณบอยถกลเกียรติท่านทำละครซะเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ อากูของเราเนี่ยคุณไพบูลย์เนี่ยนะครับ ก็มาบอกว่าทำไมคุณบอยไม่เอาไอ้ละครเวทีทั้งหมดมาลงทำเป็น ดี วี ดี ซะละ นะครับ แล้วคุณบอยก็อาจการกล้ากลับไปและต่อกรกับอากูบอกว่าผมไม่ทำหรอก เพราะว่าความรู้สึกของการชมละครเวทีเนี่ยคือความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา นะครับ คุณมองนั่งอยู่ทางซ้ายของเวที ความรู้สึกของการชมละครหรือสาระตัวนั้นก็จะเป็นแบบหนึ่ง คุณนั่งทางขวา คุณก็จะเป็นความรู้สึกแตกต่างอย่างหนึ่ง การแสดงทุกรอบก็ไม่ได้มีความเหมือนกันทุกรอบ และมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นคำว่าสาระหรือการบริหารสาระน่ะต้องดีๆดูดีๆว่าเราใช้เทคโนโลยีตัวไหนในการสื่อสาร จริงอยู่ครับอย่างอาจารย์สัญชัยพูดไม่ผิดหรอกครับเพราะแม้กระทั่ง New York Times นะครับก็ประกาศไปเรียบร้อยว่าปี สองพันสิบหก นะฮะ New York Times จะเลิกพิมพ์ นะฮะนะฮะ ที่เป็นกระดาษทั้งหมดจะออกมาเป็น digital form ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ในขณะที่หลายเรื่องเราจะดูอย่างวันนี้นะครับ เเรื่องทีวีหรืออะไรเนี่ยนะดูดูดูเถอะครับว่าวันนี้ไลฟ์สไตล์ของการใช้ในวันเสาร์อาทิตย์ของเราเนี่ยหมุนจากการจะนั่งอยู่หน้าจอออกไปใช้ไลฟ์สไตล์ตามท้องถนนแค่ไหน หรือและต้องการ interact จากคนแค่ไหน เพราะว่าวันนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือสื่อทางด้านเทคโนโลยีที่มันช่วยเข้ามาเยอะเนี่ยทำให้เรารับสารหลายหลายอย่างเข้ามาเยอะมากนะครับและรวดเร็ว เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ของการใช้สารที่รับมานะกับการที่ต้องการพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าข้อมูลหรือสาระที่เรารับนั้นเป็นยังไง เพราะฉะนั้นคนก็จะออกไปใช้สัมผัสกับไลฟ์สไตล์นะฮะสังเกตดูไหมครับว่าวันนี้แต่ก่อนนี้ฮะการทำงานเนี่ยนะครับด้วยการการตลาดเนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของการโฆษณาเป็นหลักในสมัยก่อน แต่วันนี้เราต้องใช้โซเชียลมีเดียประกอบกับพวกงานอีเวนต์ต่างๆ หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เราพ้นความจริงไม่ได้ว่าผู้บริโภคต้องการสิ่งที่เราเรียกว่า moment of truth หรือวินาทีของความจริง ที่เราจะออกไปสัมผัสว่าที่เขาพูดมันถูกหรือเปล่า
ผมผมอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเราพูดเรื่อง Content Management กันมาเยอะ คือจริง ๆ แล้วเรื่อง Content Management เนี่ยมันไม่มีความหมายเลยเลย ถ้ามันขาดอีกสองอย่างนะ ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่จะประกอบกันนะฮะ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือเราต้องการสิ่งที่เราเรียกว่า creativity ตัวที่สองนะเราต้องการสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมหรือ innovation ซึ่งถ้าทั้งสองตัวนี้เกิดเนี่ยมันจะทำให้เกิดตัว Content ใหม่ๆ ขึ้นมาอย่างมหาศาล และถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีหรือความเปลี่ยนแปลงของโลกไปเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้เราสามารถจะบริหารสิ่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง คราวนี้ผมอยากจะบอกว่าไอ้เรื่องคำว่า creativity เนี่ยมีคนพูดกันเยอะมากเลย แต่ถามว่าแล้วความหมายของคำว่า creativity มันคืออะไรกันแน่ ก็อยากจะ define ให้มันชัดนะฮะว่าคำว่า creativity คือการเอาของสองอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกัน หรือของมากกว่าหนึ่งอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกันเข้ามารวมกัน แล้วทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้น โดยสิ่งใหม่นั้นต้องมี value มากกว่ามูลค่าของส่วนประกอบที่เอาเข้ามา ถ้าเราสามารถจะเอาของสองสามอย่างเข้ามารวมกัน แล้วสร้างเป็นของใหม่ที่มี value ขึ้นมาได้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะฮะเกิด creativity ขึ้น คราวนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเรามีการพูดกันเรื่องความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างมาก แล้วเรื่อง Content เนี่ยคงหลีกเลี่ยงไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของ creativity ทำไม คนเราเนี่ย ถึงไม่มี creativity จริง ๆ แล้วพวกเราเนี่ยมี creativity มันตั้งแต่เกิดนะครับ ตอนเล็ก ๆ สังเกตนะเด็กเล็ก ๆ เนี่ยจะวาดรูปเก่งร้องเพลงเก่งกันหมดแหละ พอโตขึ้นเนี่ยหายไปหมดเลยนะทำไมมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้กลายเป็นมนุษย์อีกพันธุ์หนึ่งขึ้นมา สาเหตุเนี่ยมันเป็นเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ากำแพงเนี่ยอยู่ประมาณ หกเจ็ด อย่าง ที่ทำให้ creativity ของตัวเราเองเนี่ยหมดไปนะฮะ อันที่หนึ่งเนี่ยอยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า perceptual block นั่นก็คือว่าเวลาเรามองปัญหาเนี่ย เราอาจจะมองในมุมแคบ เราไม่ได้มองในมุมมองของคนอื่นนะครับ แล้วเราก็ไม่เข้าใจปัญหาที่แท้จริง เมื่อเราไม่เข้าใจปัญหาที่แท้จริงอย่าหวังฮะว่าเราจะหา solution ที่มันเป็นทางออกที่ดีได้ ข้อที่สองนะฮะ เราเนี่ยอยู่ในสังคมที่มีวัฒนธรรม และวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นกำแพงอันหนึ่งที่ทำให้เราคิดอะไรนอกกรอบไม่ได้ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเราเองเนี่ย ต้องการจะรักษาวัฒนธรรมหรือประเพณีเอาไว้ แล้วในขณะเดียวกันถ้าเราคิดอะไรที่มันใหม่ๆ แล้วจะต้องเบรกประเพณีเนี่ยเราก็จะไม่ยอมทำแล้วก็กลัวว่าถ้าทำเนี่ยจะไม่ได้รับการยอมรับ ข้อที่สามนะฮะ เราถูกกำแพงอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากำแพงจากสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่า environmental block นั่นก็คือคนรอบข้างเนี่ยไม่ให้การสนับสนุน คนรอบข้างเนี่ย ไม่มีการให้การเขาเรียกว่าไม่มี trust ไม่มีการไว้ใจกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คืออาจจะมีอะไรต่ออะไรมารบกวนการทำงานของเราเยอะแยะนะครับ มีเจ้านายที่ไม่เคยฟังใครเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานสร้างสรรค์ออกมาได้ ตัวที่สี่เนี่ย เราเรียกว่า emotional block นั่นก็คือตัวเราเองเนี่ยกลัวความผิดนะครับ เราไม่สามารถจะอยู่กับความไม่แน่นอนได้ เพราะว่าในการความคิดสร้างสรรค์หรือการสร้างนวัตกรรมเนี่ยมันกำลังสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งแน่นอนนะตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหา อีกอันหนึ่งก็คือคนเราเนี่ยมีแนวโน้มอย่างหนึ่งคือ ไม่ชอบทำเอง แต่ชอบให้คนอื่นทำ แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะเพราะว่ามันง่ายกว่าในการที่เรามาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยมากกว่าเราทำด้วยตัวเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วข้อสุดท้ายก็คือหลาย ๆ คนเนี่ยมีไอเดียดีๆ แต่ชอบนั่งทับเอาไว้ แล้วก็ไม่ทำไม่ทำนะครับ คือคิดได้แต่ไม่ทำอันนั้นเนี่ยมันเป็น emotional block กับอีกข้อหนึ่งข้อที่ห้านะฮะ เราเรียกว่า intellectual block คือคนเรามีข้อจำกัดทางด้านของความฉลาด ความรู้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดทางด้านข้อมูล ของเหล่านี้เนี่ยถ้าเรา ไม่มีความฉลาดเพียงพอ creativity ก็หายอีกเหมือนกัน กับข้อสุดท้ายนะครับ เราเรียกว่า expressive block คำว่า expressive block คือเราคิดเก่งมากแต่พูดให้ใครฟังไม่รู้เรื่องเลย ถ้ามีทั้ง หก อย่างที่อยู่กับตัวเรา creativity ที่เรามีอยู่ตั้งแต่เกิดเนี่ย มันจะหายหมด และถ้า creativity ไม่มีนะฮะ innovation มันก็ไม่มา เมื่อเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ย Content ที่ดีมันก็ไม่มา เมื่อ Content ที่ดีไม่มี คุณไม่มีทางที่จะบริหาร Content ได้ เพราะมันไม่มีของให้คุณบริหารอีกต่อไป
เอ่อผมขอกลับไปที่อาจารย์สัญชัยเคยเล่าให้ผมฟังคำที่เป็นคำดีนะฮะ คำว่า innovation ท่านบอกว่ามันเป็นศัพท์รากศัพท์มาจากภาษาลาตินใช่ไหมอาจารย์ มาจากคำว่า inner หรือภายในของเรา แล้วก็คำว่า motive คือแรงผลักดัน เพราะฉะนั้นคำว่า innovation มักจะเกิดจากว่าสิ่งที่เราเจอปัญหา แล้วเรามีความกดดันบางอย่างว่าทำอะไรมันไม่ได้สักอย่าง แล้วมันก็เลยกดดันบอกว่ากดดันจนกระทั่งออกมาเป็นการแก้ปัญหาในสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ภายในของเรานั้น มันจึงออกมาเป็นงานสร้างสรรค์ นั่นมันคือการสร้างสรรค์ที่ตอบสนองตัวเราเองนะฮะนั่นหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีใครเข้าในเขาชอบไอ้ตัวงานสร้างสรรค์นั้น หรือใช้งานสร้างสรรค์นั้นได้ถือว่านั่นเป็นนวัตกรรมแล้ว แต่ทีนี้จะนวัตกรรมนั้นมันโตขึ้นมาได้ไง นวัตกรรมที่มันจะโตขึ้นมาได้เนี่ยต่อเมื่อนะครับจะมีคนยอมรับ จะมีคนยอมรับในงานสร้างสรรค์มากขึ้นเรื่อยๆ นวัตกรรมนั้นจะโตขึ้นไปเรื่อยๆนั้นวิธีการนี้นะครับเพราะอาจารย์เองก็เป็นคนบอกผมนะครับว่าไอ้ตัวสำคัญเนี่ยที่จะทำให้เกิดการยอมรับนวัตกรรมมีสองเรื่อง หนึ่ง ความแตกต่างของนวัตกรรมคุณมีมากพอหรือเปล่า นั่นข้อที่หนึ่งข้อสองนะครับ เขาอะรู้เรื่องและเข้าใจนวัตกรรมคุณเปล่าและใช้มันเป็นเปล่า ถ้าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เข้าใจ